สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ กันอีกครั้งนะครับ เชิญชิมดูแล้วจะรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแสนดี วันนี้ขอแนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่สูงสุดในสากลโลก ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่องค์เดียว คือองค์พระเยซู นอกจากพระองค์ไม่มีพระเจ้าอื่นใด ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่เก้าถึงยี่สิบสองได้บอกว่า เพื่อท่านจะได้เริ่มต้นเรียนรู้ถึงฤทธิเดชอำนาจยิ่งใหญ่มหาศาลที่ไม่มีขีดจำกัด และหาที่เปรียบไม่ได้ของพระเจ้า ซึ่งเป็นฤทธิเดชอำนาจพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาลทางฝ่ายวิญญาณ ที่กระทำการงานอยู่ภายในเรา และเพื่อเราผู้ซึ่งได้เชื่อรับสิทธิ์ของเราที่พระเยซูได้ไถ่บาปให้ ซึ่งเป็นฤทธิเดชอำนาจพลังที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเดียวกันกับที่พระเจ้าได้กระทำในพระเยซู เมื่อตอนที่พระองค์ได้ชุบพระเยซูให้เป็นขึ้นจากความตาย และได้แต่งตั้งให้พระเยซูนั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระองค์ในย่านฟ้าอากาศสวรรค์ต่างๆในโลกฝ่ายวิญญาณ ในตำแหน่งนี้พระเยซูมีสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือเหล่าวิญญาณที่ปกครองอยู่ในสถานที่ต่างๆบนโลกนี้ เหนือเหล่าวิญญาณที่ใช้สิทธิอำนาจต่างๆ เหนือพลังอำนาจการครอบครอง ไม่ว่าจะผ่านทางทูตสวรรค์ต่างๆหรือทางมนุษย์ก็ตาม เหนือทุกนาม หรือชื่อที่ตั้งขึ้น สิทธิอำนาจและฤทธิเดชที่ยิ่งใหญ่สูงสุดของพระเยซูนี้ จะคงอยู่ตลอดไป ไม่ใช่แค่ในยุคปัจจุบันบนโลกนี้เท่านั้น แต่รวมถึงยุคต่อๆไปในอนาคตด้วย และพระเจ้าได้ให้สิ่งสารพัดทั้งในโลกวัตถุและโลกวิญญาณอยู่ใต้เท้าของพระเยซูคริสต์ และพระเจ้าได้แต่งตั้งพระเยซูคริสต์ให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด มีสิทธิอำนาจสูงสุด เหมือนเป็นศีรษะอยู่เหนือทุกสิ่งในคริสตจักร ผู้ที่เชื่อและใช้สิทธิ์ในการไถ่บาปที่พระเยซูคริสต์ได้ทำให้ ถ้าท่านมีพระองค์นี้อยู่กับท่าน พระองค์จะปกปักรักษาคุ้มครองดูแลท่านทุกเสี้ยววินาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดวัน ตลอดคืน ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ไปจนถึงอนาคต ในชีวิตหลังความตาย จนถึงนิรันดร์ พระองค์สัญญาว่าจะจูงมือท่านเดินตลอดเวลา จะไม่ทิ้งท่านให้อยู่คนเดียวตามลำพัง แต่จะเฝ้าดูแลท่านดังแก้วตาดวงใจของพระองค์ และจะนำท่านสู่ชีวิตที่ดีที่สุด ไม่ใช่เฉพาะโลกนี้เท่านั้น แต่สู่ชีวิตที่ดีที่สุดในโลกภายหน้า หลังความตายด้วยเช่นเดียวกัน ท่านจะได้ครอบครองอยู่กับพระองค์ในสวรรค์นิรันดร์กาล ไหนๆชีวิตนี้เราก็มีพระมาหลายองค์แล้ว มาลองวางใจในองค์พระเยซูคริสต์อีกสักองค์จะเป็นอะไรไปเล่า จริงไหมครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อที่ แปด ได้บอกว่า เชิญชิมดู แล้วจะรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแสนดี ความสุขมีแก่ผู้ที่เชื่อวางใจ และลี้ภัยในพระองค์ ลองชิมพระเจ้าดู แล้วจะรู้ว่าพระองค์ทรงแสนดี และดีเลิศที่สุด เกินความคิดของท่านที่จะเข้าใจ วิธีต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาสถิตอยู่ภายใน อธิษฐาน พูด หรือคิดในใจที่ไหน เมื่อไหร่ จะบ่อยกี่ครั้งก็ได้ ทำนองนี้ว่า พระเยซูพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ลูกอยากรู้จักพระองค์ ขอพระองค์เข้ามาสถิตอยู่ภายในร่างกายของลูกด้วยเถิด แล้วอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านแน่นอน เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับคนทั่วโลกมาแล้ว สองพัน ปี พระเจ้าอวยพรครับ